ตอนนี้จะเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ ด้านหน้ายังเป็นโซลาร์เซลล์อยู่นะครับโซลาร์เซลล์ไว้ชาร์จแบตนะครับ ก็ ก็ได้ไม่เยอะนะครับสำหรับชาร์จแบตนะฮะ วันหนึ่งนะครับสำหรับแบต สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สิบ แอมป์นะครับก็วันหนึ่งชาร์จได้เต็มเต็มอยู่ฮะ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับจอดทิ้งไว้นะครับ คันนี้นะครับ ก็ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น ทำอาร์มเป็นสองตัวนะครับเพื่ออิสระนะฮะเวลาตกหลุมมันจะได้ไม่ขัดกันนะครับผม โช้คข้างละตัวนะครับล้อก็จะเป็น ส่วนมอเตอร์ตัวนี้นะครับพันวัตต์นะครับ สี่สิบแปดโวลต์พันวัตต์นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ อันนี้ผมแปลงออกมานะครับ ส่วนตัวข้างในมันจะเป็น เฟืองนะครับผมก็ทำแกนสวมเข้ามานะฮะแล้วก็ แล้วก็ใส่ ครับ แล้วก็ใส่สเตอร์จักรยานนะครับ ตรงนี้นะครับโซ่ก็เป็นโซ่จักรยานนะครับ นะฮะ ส่วนดุมมันก็จะเป็นดุมเหมือนเดิมนะครับตัวเก่านะฮะ นะฮะ ดูระบบระบบนะครับระบบไฟนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ชุด control ก็ ห้าร้อยวัตต์เองนะครับตัวนี้นะครับสเปค สั่งซื้อมามันบอกว่า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่สเปคจริงนะครับราคาถูกนะครับราคาสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็จะมีตัว วัดความเร็วอยู่นี่นะครับวัดวนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับ อ่า ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น โช้คโช้คสปริงนะครับเป็นโช้คสปริงนะครับสปริงคู่คู่นะครับ ก็ นี่นะฮะ สปริงคู่นะครับ นะฮะก็จะเป็นโยกแบบ นะฮะ ยืดหยุ่นนะฮะ ก็ดูรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ หลังคาถอดออกไปนะครับ ส่วนโซลาร์เซลล์ ตัวนะครับอันนี้ก็เหลือแค่ ตัวเดียวนะครับ ด้านหลังยังไม่เก็บสายไฟเลยนะครับยังไม่เรียบร้อยนะฮะ ก็โอเคนะครับประมาณนี้นะครับรถคันนี้นะฮะ